การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดกิจกรรม Kick Off การตรวจสอบมิเตอร์ตามโครงการมิเตอร์ยิ้มมิเตอร์ Healthcare โดยมีนายขจรโปร่งฟ้าผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในพิธีพร้อมกันนี้ได้ร่วมปล่อยขบวนรถออกไปตรวจสอบและเปลี่ยนมิเตอร์ที่ชำรุดเพื่อความปลอดภัยให้แก่ประชาชนในพื้นที่โดย PEA ได้ดำเนินโครงการมิเตอร์ยิ้มในพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศโดยเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เครื่องและในวันนี้ได้ดำเนินการตรวจสอบมิเตอร์จำนวน แปดสิบ เครื่องในพื้นที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเสนาและมีเป้าหมายที่ต้องดำเนินการตรวจสอบมิเตอร์จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เครื่องจนถึง สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่รับผิดชอบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวน เจ็ด จังหวัดต่อไป
วันนี้สำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งภาคกลางเรานะครับก็ได้มาทำการดูแลบำรุงรักษามิเตอร์ของผู้ใช้ไฟให้ทำงานถูกต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานการเปลี่ยนมิเตอร์แล้วก็มีโครงการทั่วประเทศเราจะเร่งทำในส่วนพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเป็นหลักก่อนนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดปทุมธานีเราสามารถให้ความมั่นใจได้เลยว่าเราจะดูแลผู้ใช้ไฟของเราเป็นอย่างดีแล้วก็สามารถใช้ไฟได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ